เริ่มจากเท่าไหร่ดี 100 เยอะไป 50 ก็เยอะอยู่ เอาแค่ 10 พอ ดีไหมลูก ช่วยกันนับ ช่วยกันนับ หนึ่ง สอง สาม 10 9 8 7 6 โอ้โห 4 3 2 1 0 หมดเวลา เป็นของเอา คือบอกพี่สตาฟว่าไม่เอาเนาะนะคะ กอดอกไว้แปลว่าไม่เอา กลัวเนาะ ด้านบนใจเย็นๆนะจ๊ะ เดี๋ยวให้ 4 วิ ช้ากว่าเขา 4 วิ ให้เขาได้ถ่ายภาพก่อนเนาะ โอ้ วางบนหมวกก็ได้ วางบนไหล่ก็ได้เนาะ จุ๊บ ให้ได้ถ่ายภาพเนาะ เปลี่ยนบ้างนะ วางบนไหล่บ้าง วางบนหมวกได้ด้วย แถว 3 จ๋าใจเย็นๆนะ แถว 3 ใจเย็นๆนะ แถว 3 ใจเย็นๆนะจ๊ะ แถว 3 ใจเย็นๆนะ ขอแถว 2 ถ่ายภาพสัก 200 ภาพก่อนเนาะ ชั้น 1 จ๋า นั่งให้เรียบร้อย กอดอกไว้ เมื่อกี้เขาเป็น background ให้เราอย่างสวยเลย เราต้องเป็น background ให้เขาด้วยเนาะนะคะ ให้เขาได้สัมผัสเชยชมเนาะนะคะ ให้ผู้ปกครองแถว 2 ได้ถ่ายภาพบ้างเนาะ ให้ผู้ปกครองแถว 2 ได้ถ่ายภาพบ้าง ตอนนี้เนาะ คราวนี้ล่ะ ให้เรียบร้อยก่อนนะ นั่งก่อนนะลูก นั่งก่อนนะคะ ข้าวต้มมัดนะ เด็กๆลองเก็บไข่เสร็จแล้วเนาะนะคะ เดินออกมาเลยนะคะ มานั่งรอที่ศาลาเนาะ มาดื่มน้ำเย็นๆรอเพื่อนสักครู่หนึ่งเนาะนะคะ เพราะว่าแถวยาวมากเลยนะคะ มีไข่แปลกๆหรือเปล่าคะที่มีรางวัลเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่ารางวัลอยู่ตรงไหนเนาะนะคะ รางวัลอยู่ตรงไหน ใครจะเก็บมาได้
ไก่ทอดด้วยนะครับ แต่วันนี้เรามาอย่าออกมานะครับ เพราะเราใช้ไฟจริงนะครับ เจียวจริง ร้อนจริงนะครับ พองจริงนะครับ พี่สตาฟแต่ละโต๊ะนะครับ ถ้าน้องโอเคแล้วส่งน้องมาที่หน้าเตา ผู้ปกครองถ่ายภาพหน้าเตาด้านนู้นได้เลยนะครับ ส่งน้องมา ทีละคนนะครับ ทีละคนนะ เดี๋ยวเราลุ้นไอติมกันนะครับ เดี๋ยวเราลุ้นไอติมกันนะ โอเค เดี๋ยวรอพี่สตาฟนะครับพาน้องไปที่เตานะครับ ยังไม่ต้องออกมานะครับเดี๋ยวจะชนกันนะครับมันจะร้อนนะครับ มีไข่เจียวแล้วอย่าลืมเรามีข้าวเหนียวด้วยนะลูกเรามีข้าวเหนียวด้วยนะครับเสริมข้าวเหนียวให้นะข้าวสวยกินน้อยๆนะครับเรามีข้าวเหนียวไก่ทอดด้วย นะ มีข้าวเหนียวไก่ทอดด้วย พี่นุ่นตักข้าวน้อยๆ ข้าวสวยนะ
เสร็จแล้วหนูจะค่อยๆเทนะคะถนัดข้างไหนคะ ข้างนี้โอเค
ขอซอสมะเขือเทศให้น้องหน่อยนะครับขอซอสมะเขือเทศให้น้องหน่อย พี่สตาฟ
ถือไว้ก่อนนะคะแล้วก็อีกมือนึงจับปีกจานไว้ค่ะตรงนี้เขาเรียกว่าปีกจานนะ
แจกไก่คนละ2น่องนะครับแจกไก่คนละ2น่องให้น้องนะ
ระวังน้ำมัน
มาแล้วนะครับสวยงามมาก คนไหนคะโอเคตบมือให้น้องคน น้องแอลิสนะครับสวยงามมากเลยเยี่ยมมากเลย เยี่ยมมากเลยครับ น่ารักมากเลยนะ โอเค เดี๋ยวมีไก่ทอดด้วยนะเดี๋ยวมีไก่ทอดด้วย มีข้าวเหนียวด้วยนะครับเดี๋ยวใครจะรับไก่ทอดบอกพี่เขาเลยใส่ไก่ทอดไปในชามจานน้องเลยน้องได้กินพร้อมกันเลยนะแล้วมีข้าวเหนียว
นั่งรอก่อนนะลูก เตรียมตัวหนึ่งสอง เอาน้ำมันออก
แล้วมีข้าวเหนียวด้วยเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะลูกเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่สตาฟพามา
จับปีกจานนะคะไม่เป็นไรพี่ขอได้ เสร็จแล้วปุ๊บนั่งที่เลยค่ะ ถอยหลัง เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะอย่าเพิ่งนี้นะคะ พี่ใส่กันแล้วนะคะ
แล้วจริงๆรางวัลไม่ได้มีเฉพาะเด็กนะครับมีของผู้ปกครองด้วยแต่ว่าจะเป็นเกมนะครับผม จะมีเป็นเกมเดี๋ยวมีช่วงแจกอยู่ครับ
โอเคนะครับเดี๋ยวผู้ปกครองก็จะได้รับรางวัลด้วยนะครับจากการเล่นเกมนะครับสนุกสนานร่วมกันนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับวันนี้
จับขอบจานของข้างนะคะขอบจานนะขอบจานค่ะขอบจานหนึ่งเก่งมากค่ะ เสร็จแล้วไปนั่งทานที่โต๊ะ
อย่าเพิ่งเดินออกมาเองนะครับให้เด็กๆรออยู่ที่โต๊ะก่อนนะครับยังไงเดี๋ยวพี่สตาฟจะเดินไปหานะ ตอนไหนว่างมาเลยใครยังไม่ได้เจียวบ้างมีไหมเอ่ย ลิชามา โอ้ของลิชานี่นัวมาก นัวมากเข้มข้นมากเลยเหมือนเครื่องปั่นเลย มาทางนี้ทางนี้มาหาคุณยาย คนแรงๆมัน
คนนี้ยังไม่ได้ไก่ทอดค่ะ
มีใครจะรับข้าวเหนียวไหมครับมีข้าวเหนียวด้วยนะมีข้าวเหนียวด้วย
หนูนาดาซีอิ๊วเสร็จแล้วขยับไปให้เพื่อนทางนู้นหน่อยลูกเพื่อนจะได้กิน ขยับไปหน่อย
หม้อดินครับ
เจ๊ออมเมาท์มอยกับรุ่นน้อง
หรอฟิวเจอร์
อ๋อรู้จักใช่ไหม
วันนี้เราไม่ได้ใช้หม้อไฟฟ้าเราใช้เป็นหม้อดิน ทำมาจากดินเผา
เอาที่อื่นเอาไข่ไหมเอาไข่
ฮะ จำไม่ได้
เอาไข่ให้ไหมเอาไหม
อืม
กินไข่เยอะๆนะ จับปีกจานไว้ไปได้เลย ไปตักข้าวเลย หัวโต๊ะจะมีหม้อข้าวอยู่บอกพี่สตาฟเลย เอาตักข้าวให้น้อง
เด็กๆมีข้าวเหนียวนะลูกใครจะเอาข้าวเหนียวบอกได้นะคะ
พี่เอาซอสมะเขือเทศไหม ไม่เอานะ
เดี๋ยวต่อแถวเลยนะต่อแถวเลย
โอ้ยกินหมดแล้วเหรอลูก
ดึงไม้เลยนะ
ออกก็ยังออกก็ยังไม่ออกนะคุณเล็กจำได้ไหมว่าอันไหน ดูไม่ออกเลยนะว่าอันไหนต้องดึงออกมาเท่านั้นถึงจะรู้นะครับไอติม ตอนช่วงแรกจะให้คนละหนึ่งแท่งก่อนนะแล้วเดี๋ยวพอผู้โชคดีออกแล้วนะครับเดี๋ยวรอให้ผู้โชคดีได้รับโชคก่อนนะ ตอนนี้ยังไม่มีใครได้นะครับตอนนี้ลุ้นกันอยู่นะฉันหรือเปล่านะ ฉันหรือเปล่านะ ไอติมต่อแถวด้านนู้นเลยลูกต่อแถวเลยไอติมต่อแถวเลย ไม่แข็งไม่แข็ง ดึงอันใหม่เลยดึงอันใหม่เลย
เจ๊ออมสีอะไร มันใช่เหรอ
บ้านเดียวกันไหม <laughs> ไม่ใช่นะ
อ้าว ไม่ใช่เหรอ
น้องออมโชว์นิดนึงนะของน้องออมจะไม่เหมือนคนอื่นนะครับ โอเคนี่คือ อาจจะ
อ้าวเขามองเห็นใช่ไหม
อะไรเขาเรียกอะไรเขาให้เราไปเหรอ
อ้าวเขามองเห็นใช่ไหม
อะไรเขาเรียกอะไรเขาให้เราไปเหรอ
ว้าว
สุดยอดเลยสวยงามมากเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณยัง
ได้ไปแล้วน้องออมนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ฐาน กบปลานะครับมาเลยเดินตามมาเลยครับเดินมาด้านนี้เลย
ปลาด้วยเหรอ
เดี๋ยวเราเลยนะ มาเลยทีละ5คนก่อนนะครับเดี๋ยวสะพานรับน้ำหนักไม่ไหว เดินมาเลยครับเดินมาเลยใครเดินมาถึงเส้นชัยแล้วนะแล้วให้ลงที่บ่อกบบ่อปลารอเพื่อนๆเลยนะครับผมวันนี้จะเต็มบ่อเลยนะครับสงสารกบกับปลามากเลยนะ จะโดนไหม โดนเหยียบ เดี๋ยวรอก่อนนะวันนี้ ใจเย็นก่อนเอา ใจเย็นก่อนนะมาอยู่ในบ่อก่อนนะสไลเดอร์ยังไม่ขึ้นนะครับยังไม่ขึ้นนะ ให้อยู่ในบ่อกันก่อนนะอยู่ในบ่อก่อนนะลูก อยู่ในบ่อยืนประจำตำแหน่งของตัวเองไว้เลยนะครับยืนได้ทุกที่เลยนะในบ่อนี้ นะดูซิว่าจะแน่นสักแค่ไหน เดี๋ยวพอจะปล่อยกบปล่อยปลาห้ามกระโดดหนีเด็ดขาด ห้ามวิ่งหนีนะห้ามวิ่งหนีนะ วิ่งใส่เลยนะ บอกไว้ก่อนนะเด็กๆห้ามเตะมันนะห้ามเตะมันนะใช้มือจับนะครับ นะห้ามทำร้ายสัตว์นะครับ จับเขาได้แล้ววางเขาเบาๆในถังนะครับ เดี๋ยวเขาจะเจ็บนะ จับกบยังไงจับปลายังไงโชว์กันหน่อย จับได้แล้วโชว์หน่อยเร็วโชว์หน่อย จับได้ทุกคนนะจับได้ทุกคนเลย จับปลานะครับต้องจับสองมือนะครับจะได้ไม่หลุดมือไปนะ กระโดดแล้วกระโดดแล้วกระโดดไปแล้ว กระโดดแล้ว จับแล้วมาวางในถังเบาๆนะคะวางในถังเบาๆนะ ห้ามโยนเด็ดขาดเลย วางในถังเบาๆรู้ตัวใหญ่มากตัวนั้นอย่าโยนนะอย่าโยนนะเขาจุดนะ จับกบเลยจับกบเลยจับได้เลยนะ ปล่อยอีกหนึ่งรอบแล้วนะคะปล่อยอีกหนึ่งรอบแล้วนะคะตัวใหญ่มากเจ้าชายกบของเรานะ ขาอวบมากๆเลยกบตัวนี้นะ ผมวันนี้นะเมนูอะไรดี เมนูอะไรดีคุณเล็กกบแบบนี้ต้องเป็นกบทอดกระเทียมแล้ว ทอดกระเทียมเนาะ กบทอดน้ำปลานะครับก็ใช้ได้เลยนะ ปล่อยครั้งที่3แล้วนะครับช่วยกันจับก่อนนะช่วยกันจับก่อนนะ ใครจับแล้วโชว์หน่อย ใครจับได้แล้วโชว์หน่อยขอดูหน่อย ไปเล่นปาร์ตี้โฟมได้ตอนนี้จะเปิดให้บ่อเล็กนะครับจะมีสตาร์ทที่บ่อเล็กแล้วนะครับ
เราเล่นอ่างเล็กรอก่อนนะคะอ่างใหญ่ยังไม่เปิดเพราะว่าอ่างใหญ่นั้นต้องใช้พี่ staff ประจำจุดนะคะ
นาดาขึ้นทางนี้ลูก
พี่ staff ของเรายังไม่ move มาจากสไลเดอร์โคลนเนาะนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆก็เล่นอ่างเล็กรอเพื่อน นะคะเล่นอ่างเล็กรอเพื่อนสักครู่หนึ่งก่อนเนาะ ใครที่ล้างตัวมาแล้วเนาะนะคะเด็กๆเล่นอ่างเล็กรอเพื่อนก่อนนะคะอ่างใหญ่เรายังไม่เปิดเพราะว่าอ่างใหญ่นั้นต้องรอพี่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
staff ประจำจุดเนาะนะคะ เด็กๆเล่นอ่างเล็กรอก่อนนะคะอ่างเล็กก็สไลเดอร์ได้ด้วย ขึ้นสไลเดอร์เอาตามคิวเนาะแล้วก็ค่อยๆเล่นสไลเดอร์ทีละคนเนาะเวลาที่เด็กสไลเดอร์ลงมาแล้วเด็กๆต้องรีบลุกขึ้นเลยนะคะรีบลุก
เอาก่อนนานๆจะหันเจ๊อมยิ้ม มูตะยิ้มยาก อืม
เด็กๆเล่นอ่างเล็กรอก่อนนะคะรอสักครู่หนึ่งใจเย็นๆ
รู้สึกตรงนี้มีความ
เอายังล้างโคลนไม่หมดเลยเจ๊ออม
นะ คะ อ่างใหญ่นั้นรอพี่ staff สักครู่เนาะ
มาไม่ล้างให้
warm ก่อนค่ะ
<laughs> อ๋อ
warm ที่อ่างนะคะไปด้านหลังเลยโอ้โหชุดแรกลงมาแล้วค่ะ
ก็เปิด
เดินไปด้านหลังก่อนลูกเดินไปด้านหลังเนาะพอเดินไปด้านหลังเสร็จแล้วอยากจะเล่นก็ไปต่อหางแถวมาได้อีกเนาะนะคะ บ่อเล็กเลยพี่นิวเล่นเองคนเดียวเลยไป หนีพี่นิวมาหมดเลย ตอนนี้มาอ่างใหญ่กันหมดเลย ตอนนี้ไม่มีใครเล่นอ่างเล็กเลยค่อยๆขึ้นนะจับราวบันไดด้วยนะคะจับราวบันไดด้วยนะใจเย็นๆห้ามวิ่งแซงกันนะคะ ห้ามวิ่งแซงกัน โอ้โห อ่างเล็กเหงามาก เอาหนีมากันหมดเลยเนาะ พี่นิวเล่นคนเดียวนะยืนยิ้มอยู่นั่นนะ มาเลยจ้ามาเลยลูกมาต่อแถวเลยนะคะ มาต่อแถวเลยใจเย็นๆนะคะค่อยๆเดินตามคิวเนาะ เราเบรกไว้ก่อนเบรกไว้ก่อนนะคิวแน่นมากเบรกไว้ก่อน พี่อ๋อมหยุดไว้ก่อนหยุดไว้ก่อนนะ เดี๋ยวส่งขึ้นใหม่ เบรกเบรกเบรกก่อนเนาะเพราะว่าคิวยาวมายันบันไดเลย ต่อแถวไว้นะโอ้โหคิวแน่นเอากี่รอบเอากี่รอบ สองน้อยไป20 20 20มาต่อแถวไว้ก่อนนะมาต่อแถวไว้ก่อนนะคะมาต่อแถวไว้ก่อนเนาะพอลงมาแล้วนะคะลุกขึ้นเนอะไปด้านหลังเพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนลงมาโดนเราเนาะนะคะแล้วเด็กๆก็ค่อยๆก้าวออกมานะเด็กๆไม่กระโดดไม่วิ่งนะลูกค่อยๆก้าวออกมานะคะ ใจเย็นๆวันนี้เนาะเรามากันเยอะเพราะฉะนั้นเราต้องใจเย็นๆค่อยๆเล่นเนาะเดี๋ยวมีเวลาให้เล่นเนาะนะคะ ค่อยๆก้าวออกมาเลยนะนะคะ เรามีเวลาให้เล่นเนาะเอาให้เพลียไปเลยเนาะ <laughs> เอาให้เพลียเลย เอาให้เพลียเลย โอ้โห โอ้โห วันนี้นะพ็อปของเราเยอะมากวันนี้โอ้ มีความสุขจังเลยอยากกลับเป็นเด็กอีกรอบ ค่อยๆจับเสาแล้วก็ค่อยๆเดินออกมานะลูกไม่กระโดดนะคะ เดี๋ยวน้องล้มเนาะนะคะใจเย็นๆค่อยๆก้าวออกมาเนาะนะคะ แล้วเวลาเดินขึ้นบันไดเด็กๆจับราวบันไดด้วยนะคะแล้วเวลาลงมาแล้วเด็กๆก็พยายามทรงตัวแล้วไปด้านหลังเลยเนาะเพราะว่าเพื่อนของเรากำลังลงตามมาเนาะ
เจ๊ออม เจ๊ออม
นะคะถ้าเกิดเข้าหน้าเข้าตาลูกพี่พลอยไปล้างหน้าที่พี่พลอยได้นะคะเด็กๆไม่กินไม่กลืนฟองเข้าไปนะคะ เด็กๆไม่กินไม่กลืนฟองเข้าไปนะลูกนะคะใครเข้าหน้าเข้าตาเด็กๆรีบเดินไปหาพี่พลอยเลยนะให้เขาล้างหน้าให้เนาะนะคะ ลงมาแล้วรีบลุกขึ้นเลยนะคะแล้วไปด้านหลังเนาะนะคะไปด้านหลังแล้วก็ไปออกมาเข้าแถวใหม่เนาะนะคะเล่นได้ไม่จำกัดจำนวนรอบเนาะโอ้โหแล้วแต่พละกำลังของเด็กๆเลยวันนี้เนาะ อ่างเล็กเริ่มมีคนไปแล้วโหสงสารพี่นิวเนาะเลยกลับไปเล่นอ่างเล็กกันบ้าง เวลาก้าวขึ้นบันไดน้องมองบันไดด้วยนะคะเดี๋ยวพลาดตกเนาะค่อยๆเดินเนาะ ลงมาแล้วเด็กๆก็ทรงตัวให้ได้แล้วไปด้านหลังเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนลงมาโดนเราเนาะนะคะ ไปด้านหลังก่อนแล้วถ้าจะเล่นก็ก้าวออกมาใหม่เนาะก้าวออกมาใหม่เนาะนะคะต่อแถวได้อีกเรื่อยๆเลย โอ้โหวันนี้เนาะ สนุกมากเลยอันนี้เป็น ฐานสุดท้ายแล้วเล่นให้หมดแรงไปเลยนะ มาด้านหลังเลยนะเด็กๆลุกขึ้นพยุงตัวแล้วมาด้านหลังเลยนะคะ ก้าวออกมาเลยนะใครจะเล่นก้าวออกมาอีกเนาะนะคะ
นั่งนั่งนั่ง ทดเวลาบาดเจ็บได้
เด็กๆจ๋าเด็กๆลงมาแล้วเนาะเด็กๆก็ไปด้านหลังก่อนนะคะไปด้านหลังก่อนเนาะนะคะแล้วค่อยๆก้าวออกมาไม่วิ่งนะลูกใจเย็นๆค่อยๆเดินนะคะ มันเป็นโคลนลูกนะแล้วมันก็เป็นฟองด้วยเนาะมันลื่นนิดนึงเด็กๆต้องค่อยๆก้าวเดินออกมาเนาะนะคะ จับราวบันไดดู10 รอบห้ามเลิกเลยนะ20 รอบไปเลยวันนี้กี่รอบแล้วคะโอเค20 รอบกี่รอบเหลืออีก16 รอบ8 รอบแล้วเหลืออีก12จัดไปเลยจัดไปเลยนะ ก้าวออกมาต่อแถวเลยนะต่อแถวเลยนะนะคะโหด้านบนคิวแน่นเลยนะ เด็กๆลงมาแล้วเด็กๆพยายามทรงตัวขึ้นแล้วไปด้านหลังนะ ไปด้านหลังเลยนะคะพยายามลุกขึ้นแล้วไปด้านหลังเลยนะคะเพราะว่าเพื่อนของเราลงมาตามมาติดๆเลยนะ เด็กๆก้าวออกมานะคะใครจะเล่นอีกก้าวออกมาเลยเนาะส่วนใครที่อยากอาบน้ำเนาะนะคะเรามีห้องน้ำอยู่ด้านหลังสไลเดอร์โคนนะ7 ห้องนะคะอาบน้ำได้นะ แล้วก็หม้อห้อมนะคะก็คืนที่ด้านหน้าคาเฟ่นะคะ แต่ตอนนี้ห้ามค่ะยังไม่ไปค่ะ20 รอบกี่รอบแล้วคะ20 รอบ
ออมเหลือออมได้7
โอ้โห
รอบไปกี่รอบอะ
ด้านบนแน่นมาก
ออมได้ 7 รอบไปกี่รอบ
มาต่อแถวไว้ก่อนค่ะมาต่อแถวไว้ก่อนเนาะมาต่อแถวไว้ก่อนค่ะ
ไม่ได้7 รอบเขาบอก20